สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้เราก็มาต่อคลิปกันนะคะในคลิปที่สามนะคะของคลิป คนที่คบคิดยังไงกับเรา <laughs> ยังจำชื่อได้ไม่แม่นต้องขอโทษด้วยค่ะคนที่คบคิดยังไงกับเรานะคะในวันนี้ก็จะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะสำหรับการที่ว่าได้ไพ่ The High Priestess นะคะถ้าเกิดเราถามว่าเขาคิดยังไงกับเราในแง่ตรงที่ว่านิสัยใจคอนั่นก็คือหมายถึงว่าเขามองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมีเสน่ห์ น่ารักนะคะแล้วก็มีอารมณ์เหวี่ยงวีนอะไรเงี้ยตามนิสัยของผู้หญิงหรือตามนิสัยของดาวจันทร์ก็ได้ทำให้ ลักษณะอารมณ์มีความไม่แน่ไม่นอนอย่างที่บางทีเราได้ยินในหนังสือหรือบางทีเราอ่านในหนังสือแล้วเขาก็จะเขียนตรงที่ว่าเออมีอารมณ์เหวี่ยงวีนแต่ในลักษณะตรงที่ว่าความไม่แน่นอนในเรื่องอารมณ์เนี่ยมันกลับทำให้เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้เข้าหามากกว่าที่จะถอยหนีนะคะโดยส่วนใหญ่ <coughs> ถ้าเราถามในเรื่องนิสัยคือนิสัยจะเป็นแบบนี้นะคะหมายถึงว่าเขาคิดยังไงกับเราคนที่คบคิดยังไงกับเราคิดในลักษณะนิสัยเราเขาก็มองว่าเราเป็นอย่างนี้ ก็คือเรียกง่ายว่ามีเสน่ห์ดึงดูดฉลาดน่ารักใคร่อารมณ์เหวี่ยงวีนคาดเดาลำบากอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเสน่ห์เนาะแต่ว่าในขณะตรงที่ว่าถ้าเกิดเราถามในแง่ตรงที่ว่าเอ่อเรื่องของความจริงใจถามว่าเขาคิดยังไงกับเราจริงใจมากน้อยอะไรแค่ไหน ถ้าในกรณีเพิ่งคบ แน่นอนเขาคิดว่าแบบ เอ่ออาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเป็นเพราะว่าอาจจะรอดูก่อนรอดูว่า ทั้งเราทั้งเขามันโอเคเข้ากันได้จริงๆอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้เอ่อมีความรู้สึกว่า ไปด้วยกันได้ เหมือนกับว่าดูว่าไปด้วยกันได้แน่ๆก่อนแล้วค่อยเปิดตัวอันนี้เป็นลักษณะแบบเพิ่งคบเพิ่งคบนะคะเพิ่งคบแล้วได้ไพ่ The High Priestess นั่นแสดงว่าเขายังไม่ชัวร์เราก็ไม่ชัวร์เขาเขาก็ไม่ชัวร์เราอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่แบบ อะละ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งเปิดตัวดีกว่ารอให้ชัวร์ๆกันก่อนอันนี้เป็นกรณีเพิ่งคบแต่ว่าถ้าคบนานแล้วแล้วยังขึ้น The High Priestess เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอ่อต้องดูว่าหนึ่ง เขาจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า สอง เขาคิดว่าเขาไม่ค่อยอยากจะแนะนำใครให้เรารู้จักหรือเปล่าเหมือนจะคบกับเราเงียบๆอย่างเงี้ยแหละคือก็ตกลงเป็นแฟนกันนะแต่คบเงียบๆไม่ค่อยเปิดเผยว่าง่ายๆก็คือคบเราแล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยให้คนรอบตัวเขารู้จักแบบนั้นก็ได้เรียกง่ายๆว่าไม่ค่อยเปิดตัว คือดังนั้นโดยส่วนส่วนใหญ่เวลาขึ้นไพ่ The High Priestess เนี่ย ในกรณีตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีใครมันก็หมายถึงว่าเขายังไม่พร้อมจะเปิดเผยเรื่องราวของเรากับใครก็ได้แต่เคยเจอในกรณีตรงที่ว่าผู้หญิงบางคนนะคะคือลูกค้าครูบางคนมีแฟนเป็นคนตะวันออกกลางอันนี้เขาก็ไม่เปิดเผยเหมือนกันเป็นเพราะว่า สามีเป็นคนตะวันออกกลางใช่ไหมเขาก็จะเป็นลักษณะการการแบบแต่งงานแล้วอะไรแล้วก็จะไม่ค่อยคนก็จะรู้ว่ามีภรรยาแหละแต่เหมือนกับว่าก็ไม่ค่อยได้เปิดเปิดตัวอะไรในสังคมก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะกับอีกแบบนึงนะคะ คือครูเคยเจออีกคนหนึ่งลูกค้าเป็น ลูกค้าผู้ชายเป็นคนจีนไต้หวัน เขามองภรรยาเขาเป็น The High Priestess ก็คือหมายถึงภรรยาเนี่ยแบบอืมสวยแซ่บ <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เธอแบบอารมณ์เหวี่ยงวีนโน่นนี่นั่น แต่ถามว่ารักไหมรัก แต่ว่าในลักษณะตรงที่ว่าเขาก็จะมีการไฟกันทุกวันอะไรประมาณเนี้ยคือแบบคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรคบกันไปมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันอย่างเงี้ยแต่การคบหาก็ถือว่ามี passion ต่อกันรุนแรงน่าดูเหมือนกันก็ก็ดีแล้วเขาก็มองว่า เออเขาเรียกยังไงอ่ะก็ยังรักใคร่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่ว่ามองภรรยาเป็น The High Priestess คือเหมือนกับว่าเธอมีเสน่ห์เย้ายวนใจมากอะไรเงี้ยดังนั้นนะคะไม่จำเป็นว่าได้ The High Priestess เราจะต้องเป็น เอ่อ เป็นเป็นน้อยเป็นเก็บเสมอไปนะคะเป็นในลักษณะของการแต่งงานกันแบบเปิดเผยก็ได้ครูเคยเจอหลายคนแต่งงานแบบเปิดเผยนี่แหละแต่สามีมองว่าแบบแม่นางช่างเหวี่ยงวีนเหลือเกินอารมณ์ไม่แน่ไม่นอนแต่เธอก็มีเสน่ห์ล้นเหลือสำหรับฉันอะไรเงี้ยก็ได้ The High Priestess นะคะคือดังนั้นการที่ว่ามองเราเป็น The High Priestess เนี่ย มันได้หลายแบบ คือเป็นลักษณะ คบแบบไม่เปิดเผยก็ได้ เป็นลักษณะว่ามองนิสัยเราก็ได้ และอีกแบบหนึ่งที่ เจอก็คือแบบถ้าติดไพ่สวยๆมากๆเนี่ยเขามองว่าโหผู้หญิงคนนี้เป็น rare item คือหมายถึงมองตาก็รู้ใจทำอะไรกันเหมือนเราเป็นทีมเดียวกันน่ะแค่รู้แค่สามีมองตาภรรยาก็รู้แล้วว่าแบบสามีคิดอะไรจะทำอะไรโดยส่วนมาก ลักษณะนี้จะเป็นแบบคู่หูซึ่งแบบทำธุรกิจทำการงานอะไรไปด้วยกันก็เป็นในลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดหัวกลับ ถ้าหัวกลับแสดงว่าคิดว่าจะไม่เปิดเผยตลอดแหละคิดว่าจะเอาไว้เป็น ผู้ช่วยภรรยาหรือแบบว่าเอาว่าง่ายๆก็คือเหมือนเอาไว้เป็นภรรยาน้อยหรือเป็นกิ๊กไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นไพ่ The High Priestess หัวกลับนะคะอีกกรณีนึงเคยเจอว่า เหมือนเป็นลักษณะแบบ ไปแย่งไปแย่งผู้หญิงคนนี้มาจากผู้ชายคนอื่นก็จะเป็นลักษณะตรงที่แบบ เหมือนภูมิใจที่ได้มาอะไรประมาณนี้เอ้ยฉันไปแย่งเธอมาเธอเคยเป็นของคนอื่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกกรณีนึงอันเนี้ยคือน้องๆไม่ค่อยทราบอีกกรณีนึงในอีกความหมายนึงก็คือแบบหมายถึงว่า ในบางคนถามบอกว่าอืมเขาคิดยังไงกับเราในกรณีตรงที่แบบเหมือนกรณี คนถามถึงคนเก่าเลิกกัน เหมือนกำลังจะมาลอมมาล่อหรือว่าเลิกหรือบางทีเลิกไปแล้วแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยบางคนเลิกไปแล้วแล้วกลับมาพอถามว่าเป็นยังไง ในช่วงในช่วงตอนที่กลับมาคบหากันใหม่ มันเป็นอารมณ์เขาจะมองว่าระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเป็นอันเนี้ยเสียวนะเป็นเพราะว่าต่อมาไม่นานมันจะเลิกลาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับความหมายจากประสบการณ์ของครูนะคะหวังว่าคงได้รับความรู้กันเต็มอิ่ม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็สนับสนุน Trendy Tarot นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi Tarot นะคะ kratibnoi trendytarot รีบพูดอีกแล้วนะคะคือเรื่องเรื่องตะกี้นี้อัดแล้วเสียไปคลิปหนึ่งเลยแบบโอ้คราวนี้เลยรีบพูดใหญ่เลยก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ